สำหรับสายต่อไปนะคะที่โทรเข้ามาคือน้องแอนค่ะ สวัสดีค่ะน้องแอน มีเรื่องอะไรจะปรึกษาพี่ตอดคะ
เรื่องมันมีอยู่ว่าอย่างนี้ค่ะพี่ แฟนหนูอะค่ะ หนูว่าเขาต้องมีคนอื่นแน่ๆเลยค่ะ ไว้อะค่ะพี่ คือว่าไว้อะ
เอ้า เชี่ย พังอะไรตอนนี้วะ สวัสดีครับ
หลังจากนั้นเขาก็ลุกลี้ลุกลนถอดอุปกรณ์ทั้งหมดแล้วก็ยกคอมออกไป แต่ไม่นาน ไว้ก็กลับขึ้นมาตัวเปล่า ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น หนูจับสังเกตนะคะ ไว้เขาเปิดโน้ตบุ๊กแล้วก็ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ เหมือนแชทคุยกับใครอยู่ หนูว่ามันแปลกๆค่ะพี่ตอด แล้วสองชั่วโมงผ่านไปนะคะ ก็มีใครโทรมาก็ไม่รู้แล้วเขาก็รีบวิ่งออกไปเลยค่ะ
แล้วยังไงต่อคะ
ขึ้นมา เขาก็มีของกลับมาด้วย เขาซื้อของให้กันพี่ตอด หนูว่า แฟนหนูอ่ะต้องมีคนเลี้ยงเขาแน่ๆเลยพี่
ใจเย็นๆนะคะ
มันใจเย็นไม่ได้แล้วค่ะพี่ตอดหนูต้องรู้ให้ได้เขาทำเหมือนเดิมทุกวันเลยพี่วันๆนั่งดูแต่หน้าจอเขาเปลี่ยนไปไม่ดูแลหนูไม่สนใจหนูเหมือนเดิม วันนี้เป็นวันเกิดหนูนะพี่ แต่เขาอ่ะ
ชุดไหนดี
ไม่ใส่ใจหนูสักนิดเลย
เธอใส่ไปเถอะ เธอใส่ชุดไหนก็สวย
ผ่านไปห้าชั่วโมงเขาลงไปข้างล่างอีกแล้วค่ะพี่ ครั้งนี้เขาขึ้นมากับของชิ้นใหญ่ เป็นเหมือนกล่องอะไร แฟนใหม่เขาคงเปย์กว่าหนู คงรักเขามากกว่าหนูหนูทำอะไรผิดคะพี่ตอด หนูสุดจะทนแล้วพี่ นี่ไว้ จำไม่ได้จริงๆหรอวันนี้วันอะไรอะ ไว้ วันเกิดเราไงแค่นี้ก็จำไม่ได้หรอ ไว้
อะไรอ่ะ
เราพูดได้ฟังบ้างเปล่า
เธอโกรธอะไรเนี่ย
เราพูดตั้งหลายรอบแล้วนะ เนี่ยจะเล่นอะไรนักเนี่ยฮะเนี่ยมันอะไรนะ แล้วหนูก็ทำเก้าอี้เขาพังอะพี่หนูก็เลยหนีเขาออกไปนอกบ้าน ป๊อปแคทมันดีกว่าเราตรงไหนเนี่ยลองสิ
แล้วยังไงต่อคะ
สองชั่วโมงแล้วเหรอเนี่ยหนูก็หายโกรธเขาแล้วค่ะพี่หนูก็เลยกลับบ้านแล้วก็จะแวะซื้อกาแฟไปงอเขาค่ะ
ดีแล้วค่ะ แล้วยังไงต่อคะ
มันเหมือนเอามีดมากรีดหัวใจหนูเลยค่ะ หนูออกไปแค่สองชั่วโมง แต่คนที่หนูเห็น ผู้ชายค่ะออกมาจากบ้าน เหงื่อไหลโซมกาย หนูก็ไม่รู้ว่าเขาไปออกกำลังกายมาจากไหน หนูว่าเขาต้องมาดูผีเสื้อกันที่ห้องแน่ๆเลยค่ะ หนูอยากตายค่ะพี่ตอด
น้องแอน มีคนอยากจะคุยกับน้องแอนค่ะ
ที่รักครับ ที่รักกำลังเข้าใจเขาผิดนะ วันนั้นอ่ะคอมเขาพัง เขาก็เลยโทรหาศูนย์บริการ Advice หนึ่งหกศูนย์สอง ให้มาเอาคอมเขาไปซ่อมให้อ่ะแล้ววันนั้นที่เธอเห็นเขายิ้มน้อยยิ้มใหญ่อ่ะคือเขากำลังตื่นเต้นกับคีย์บอร์ดคอลเลกชันใหม่อยู่อ่ะแล้วเขากดโปรโมชั่นทันด้วยนะ แล้วอีกสองชั่วโมงอ่ะเขามาส่งถึงหน้าบ้านเลยอ่ะเธอส่วนเมื่อเช้าคือ เขากำลังสั่งประกอบคอมใหม่อยู่อ่ะ <laughs> เออเขาเห็นโน้ตบุ๊กตัวใหม่ล่าสุดสเปค Intel Evo ก็เลยสั่งมาเซอร์ไพรส์วันเกิดที่รักอะครับเมื่อเช้าที่เก้าอี้พังอะเขาก็เลยสั่งมาสองตัว แล้วมันหนัก พี่พนักงาน Advice เขาก็เลยช่วยเอาขึ้นไปให้ นี่ที่รักโกรธเขาถึงขนาด ต้องไปฟ้องพี่ตอดเลยเหรอ Happy Birthday นะครับที่รัก
ขอบคุณนะคะที่รัก